มาแล้วตกใจเลยไม่ได้ถ่ายเลยมาพุ่งพรวดมาหา
เอามาพี่เอามา เอาดินเอาดินไม่เอาปูนั่นเจ็บ
เอาคอยรับหน่อยพี่คอยรับหน่อยพี่พี่คอยรับที่ต้นไม้หน่อย คอยรับที่ต้นไม้อะ เนี่ยเพราะมันดับเนี่ยมันจะเพื่อ ตัวหนักตัวหนักดึงไม่ลง